สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือชาวพฤษภกันย์มังกรค่ะ ประจำเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาเป็น The Moon นะคะ มีเรื่องให้คิดให้เครียดให้กังวลใจอยู่นะ Eight of Swords อ่า เจ็ดเหรียญ Eight of Wands ในหลายๆคู่ค่ะ ความสัมพันธ์ณตอนนี้มันไม่ราบรื่นเนาะ มีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาระหว่างคู่ของคุณนะคะ The Star พยายามที่จะประคับประคอง พยายามที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆค่ะ สองดาบ Nine of Swords แปดถ้วยกลัวกังวลใจค่ะ กลัวจะผิดหวัง กลัวจะเสียใจเนาะ ซ้ำรอยเดิมรอยอดีต กลัวจะเอ่ออกหักค่ะ ในตรงนี้ สี่เหรียญนะคะ แล้วก็ตามมาด้วย อ่า Eight of Cups อ่ะ โอเคค่ะ สำหรับพลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ก็บอกเลยว่าในหลายๆคู่นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้นขึ้น แล้วก็เป็นอะไรที่คุณทั้งคู่พยายามที่จะเรียนรู้กันนะ อ่า ก็บอกเลยค่ะว่าไม่ราบรื่น ยังคงต้องปรับตัวเข้าหากันอยู่ เหมือนคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องที่เหมือนคิดเห็นไม่ตรงกัน ทัศนคติไม่ตรงกัน นิสัยในบางข้อที่คุณกับเขายังต้องปรับกันอยู่ ยังรับกันไม่ได้ในบางข้อนะคะ หรือจะมีปัญหา เหมือนกับว่าชาวธาตุดินนะคะ คิดเยอะคิดมากกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะ เครียดกดดัน กลัวว่าจะผิดหวัง กลัวว่าจะเสียใจ กลัวว่าเอ่อรักครั้งนี้มันจะไม่จริงจังเนาะ กลัวที่จะอกหักอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนกับว่าทำให้ไม่มีความสุข หรือ ในหลายๆคนค่ะ คิดทบทวนอยู่เนาะว่าเขาจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าในตรงนี้ ความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่จะสามารถเปิดใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม เหมือนกับว่าเขายังทำอะไรให้ตัวคุณเองไม่ เขาเรียกอะไร มันยังไม่ ยังไม่ไว้วางใจอ่ะ เออ ยังหวาดระแวงอยู่อะค่ะ ในความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่เนาะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเจ้าชู้ ออกดูเป็นคนมีเสน่ห์อะค่ะ ในตรงนี้ที่ทำให้คุณหวั่นไหว ที่คุณหวาดระแวงนะ แต่ก็บอกเลยค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่ถูกใจคุณ เขาเป็นคนตรงสเปคตรงไทยนะคะ แล้วตัวคุณเองอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ ถ้าเป็นไปได้ ถ้ายังสามารถปรับตัวได้หรือว่า เอ่อ เขาเรียกอะไร สุดท้ายแล้วถ้าเชื่อใจได้อะ คุณยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ แต่บอกเลยว่าตอนนี้กังวลใจ มีเรื่องหลายๆอย่างให้คุณเก็บมาคิดทบทวนนะ แต่เรื่องหลักๆอ่ะน่าจะมาจากประเด็นของเรื่องของความหึงหวงอะค่ะ เพราะว่ามีสี่เหรียญขึ้นมา มันรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครใกล้เขา ไม่อยากให้เขาใกล้ใครอะค่ะ ในตรงนี้เนาะ มีความหวั่นใจ มีความหวาดระแวงอยู่ ก็บอกเลยค่ะว่าต้องปรับ ต้องปรับตัวกันสักพักหนึ่งเนาะ ด้วยพลังงานแล้วอะ เพราะว่ามันมี Eight of Cups ขึ้นมาปิดท้ายอะค่ะ เหมือนกับว่าต้องปรับตัวกันสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยว อะไรต่างๆก็จะค่อยๆเข้าที่เข้าทางเนาะ ระหว่างคู่ของคุณนะคะ อ่าสำหรับคู่ที่คบกันมานานแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์มันมีความระหองระแหงกันเกิดขึ้น มีเรื่องไม่สบายใจ เพราะว่าเรื่องที่คุณกับเขาอาจจะต้องแบบ ขัดแย้งกันนะคะ ในตรงนี้มีเรื่องเราให้ทะเลาะให้แบบมีปัญหากันเนาะ อืม ก็บอกเลยค่ะว่า เป็นอะไรที่ ชาวธาตุดินต้องการที่จะปรับความเข้าใจ ต้องการที่จะเคลียร์ในตรงนี้ด้วยนะคะ ยังไงแล้วเคลียร์กันได้อยู่ ยังคุยกันได้อยู่ ยังไปต่อกันได้เนาะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ความสัมพันธ์ที่มัน เอ่อ ไม่ลงตัว ไม่ลงล็อก มีอุปสรรค มีปัญหาเนี่ย เดี๋ยวผ่านพ้นช่วงเดือนนี้ไป หรือว่าภายในปลายเดือนอ่ะ ก็จะค่อยๆดีขึ้นเนาะ เพราะพลังงานตรงนี้ขึ้นมาค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาคิดยังไงอยู่คะ ตอนนี้พลังงานของเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย สิบไม้ สามไม้ อ่ะ ต้องบอกเลยค่ะ ในหลายๆคู่ที่คุณกับเขาโกรธกันอยู่นะ ตอนเนี้ยเขาก็อยากที่จะปรับความเข้าใจ ปรับความสัมพันธ์ค่ะ สามไม้ขึ้นมาเนาะ Temperance แล้วก็สี่ไม้ค่ะ ยังรักอยู่ ถึงจะมีเรื่องมีปัญหาอะไรตอนเนี้ย เขาก็พยายามที่จะปรับตัว พยายามที่จะแก้ไขอยู่ค่ะ The World สี่ดาบ The Emperor เขาเป็นคนเก็บความรู้สึกนะ แล้วเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆค่ะ อืม เป็นที่ปรึกษาของคุณได้นะ คนคนนี้ อ่า อัศวินถ้วย เจ็ดถ้วย เป็นคนตรงสเปคตรงไทป์ค่ะ สองเหรียญ อ่า ก็บอกเลยค่ะว่า ในหลายๆคู่ที่ตอนนี้คุณกับเขามีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ โกรธกันอยู่ งอนให้กันอยู่นะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาเคลียร์ใจ กลับมาปรับความเข้าใจค่ะ เพราะเขาต้องการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะ เขาพยายามที่จะใช้เหตุผลกับชาวธาตุดินนะคะ ในตรงนี้เขาก็มองไปถึงเรื่องการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันด้วย ก็บอกเลยค่ะว่า พลังงานณตอนนี้ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง เขากับคุณอาจจะอยู่ไกลกันแล้วเหมือนนานๆได้เจอกันนะคะ ในตรงนี้จะเป็นปัญหาหนึ่งที่คุณกับเขายังต้องปรับกันอยู่เหมือนกับว่าทะเลาะกันเพราะความไม่เชื่อใจกัน ในตรงนี้มีพลังงานขึ้นมาเนาะ ตรงนี้เขาก็เหมือนที่เงียบๆไปเขาก็ไปทบทวนอยู่อะค่ะ เหมือนทบทวนความรักความสัมพันธ์นะคะ ว่าคุณกับเขายังไปต่อกันได้ไหม ก็บอกเลยว่าช่วงเวลาเนี้ยเขาค่อนข้างที่จะเหนื่อย แล้วก็เหมือนกับมีปัญหาเข้ามาถาโถมในหลายๆด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเนาะ มันก็เลยทำให้เขาอาจจะดูเหนื่อยๆ อาจจะดูแบบ อาจจะ ดูไม่ค่อยมีเวลา take care ดูแลคุณเท่าไหร่อะเนาะ มันก็มาจากเรื่องที่เขาเครียดๆอยู่ด้วยอะค่ะ ก็บอกเลยว่าเขายังรักอยู่ ยังรักแล้วก็ยังต้องการที่จะเคลียร์ใจ ยังต้องการที่จะปรับความเข้าใจเนาะ สองเหรียญขึ้นมาก็บอกเลยค่ะ ยังไงเราตัดไม่ขาดเนาะ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาก็พร้อมที่จะ เอ่อ แก้ไขแล้วไปต่อ เพราะยังไงแล้ว ยังไงแล้วคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา เขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้เช่นกันค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหาเข้ามาบ้าง มีอุปสรรคเข้ามาบ้าง แต่ก็เหมือนกับ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ได้ปรับความเข้าใจได้เคลียร์กันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันยังคงอยู่ใน เอ่อ การแก้ไขได้อยู่ ยังไม่ถึงขั้นที่จะ move on ยังไม่ถึงขั้นที่จะแตกหักเนาะ ยังไงแล้วเขาเป็นคนมีเหตุผล แล้วเขาต้องการที่จะเคลียร์ปัญหาเราเนี่ย เคลียร์ใจอะค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าเขารักคุณไหมคะ เขารักคุณไหม เขาคิดยังไงบ้างเอ่ย Wheel of Fortune ค่ะ หกดาบ Page of Swords ก็บอกเลยค่ะว่าเขารักคุณนะ เพียงแต่ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาบางครั้งบางทีอะค่ะ เขาก็คิดที่จะถอดใจเหมือนกันเนาะ อืม ในเรื่องที่คุณกับเขามีปัญหาคาราคาซังกันอยู่อะ Eight of Wands แต่สุดท้ายแล้วก็ตัดใจไม่ได้ค่ะ สามถ้วย เอ๊ะ ขอโทษค่ะ สามเหรียญ แล้วก็ตามมาด้วย Eight of Swords เนาะ ค่ะ ต้องบอกเลยว่ารักตั้งแต่แรกเจอนะ แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาบางทีบางครั้งมันทำให้เขาถอดใจ ทำให้เขาอยาก move on นะคะ อยากตัดจบกับความสัมพันธ์นะที่ผ่านมา ที่มีปัญหาที่มีประเด็นกันนะคะ แต่สุดท้ายแล้วยังไงแล้วเนาะ ก็ตัดใจไม่ได้ สุดท้ายแล้วปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ยังมองไปถึงการสร้างอนาคตสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ ถึงมันจะไม่ราบรื่นเนาะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา เขาก็ยังตัดใจจากคุณไม่ได้อยู่ดี แล้วเขาก็ยังต้องการที่จะปรับความเข้าใจ ต้องการที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้ค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปสรรคปัญหาระหว่างคู่ของคุณคืออะไรเอ่ย สิบไม้ อืม ก็เรื่องการปรับตัวเนี่ยแหละค่ะ มันมีประเด็นขึ้นมาเนาะ เรื่องทัศนคติ เรื่องแบบนิสัยส่วนตัวของคุณของเขาที่ในบางข้อที่คุณไม่ชอบให้เขาทำ ในบางข้อที่เขาไม่ชอบให้คุณทำอะค่ะ ที่มันยังเป็นปัญหากันอยู่นะ Queen of Wands ค่ะ แล้วก็ King of Pentacles รักเนาะ แต่มันไม่แสดงออกรัก แต่มันเหมือนไม่ได้พูดออกมาค่ะ ในตรงนี้ที่มันทำให้รู้สึกว่าไม่มั่นใจ หรือรู้สึกถึงความหวาดระแวง ไม่ ไม่มั่นใจว่าเขารักคุณจริงไหม เขาไม่มั่นใจว่าคุณรักเขาจริงไหม ในตรงนี้บางครั้งบางทีต้องคุยกันแบบให้มันชัดเจนเนาะ The Sun ค่ะ อัศวินเหรียญ หกเหรียญ อ่า เขาก็อยากต้องการการดูแลการ take care จากคนรักเหมือนกันนะ ในตรงนี้ค่ะ เหมือนกับว่าชาวธาตุดินด้วยไลฟ์สไตล์เราก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนิ่ง ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกเท่าไหร่นะ ในตรงนี้ค่ะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ บางทีบางครั้งก็ต้อง take care ต้องดูแล ต้องหวานแหวว ต้องโรแมนติกบ้างนะคะ สิ่งที่ขาดหายไปจากคู่ของคุณเนาะ คือการดูแล take care กัน แล้วก็ เอ่อ การที่แสดงความรักต่อกันนะคะแล้วก็เรื่องการปรับตัวทางด้านทัศนคตินิสัยที่คุณกับเขาต้อง ต่างคนต่างปรับเข้าหากันนะคะ ในตรงนี้ต้องคุยกันเนาะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ เจ็ดถ้วยค่ะ สองดาบ สี่ไม้ Queen of Swords สิบดาบค่ะ Temperance และ Nine of Swords Wheel of Fortune Strength และห้าถ้วยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคู่ของคุณนะคะ ก็บอกเลยว่ายังคงต้องปรับตัวกันอีกมากเนาะ แล้วก็เหมือนกับ ปัญหาเรื่องของความหวาดระแวงมันยังไม่หมดไปอะค่ะ เหมือนกับว่ามันมีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากเนาะ เพราะว่าเจ็ดถ้วยขึ้นมาในตรงเนี้ย มีหลายๆเรื่องอะค่ะ ที่ทำให้ชาวธาตุดินมันไม่ เหมือนไม่ตกตะกอนความคิดตัวเองอะ มันเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้นะ ว่าจะเอายังไงต่อความสัมพันธ์ หรือว่าในประเด็นที่คุณกับเขามีปัญหากันนะคะในตรงนี้ เหมือนเขายังไม่เคลียร์ใจกับคุณหรือว่าเคลียร์แล้วแต่ว่าตัวคุณเองมันยังไม่ เหมือนมันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ยังไม่สามารถไว้วางใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่ามันยังไม่ได้หมดไปนะในปัญหาในประเด็นที่ยังคิดยังคาราคาซังอยู่อะค่ะ อืม แต่ก็บอกเลยเขาว่ายังไงแล้วอะ ก็ยังมั่นคงกับเขาแหละ เพราะว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะ อืม ในตรงนี้ค่ะ คุณพยายามคิดพยายามตัดสินใจที่จะทบทวนความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะ ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับเขาคนนี้ค่ะ เพราะว่ามันหลายๆประเด็นหลายๆอย่างที่ยังไม่สามารถจะเคลียร์กันได้ หรือว่าชาวธาตุดินยังไม่ได้เปิดใจที่จะรับฟังเขา หรือว่าเขายังไม่ได้เปิดใจที่จะเคลียร์ใจกับชาวธาตุดินนะคะ ในตรงนี้ทำให้เก็บมาคิดมาเครียดมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ เพราะว่า Temperance ขึ้นมายังไงแล้วมันก็ สุดท้ายแล้วก็ยังอยากที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ สุดท้ายแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยมือ ยังไม่สามารถที่จะ move on นะคะ ในตรงเนี้ย พลังงานขึ้นมามันเป็นปัญหาเรื่องความหึงหวงอะค่ะ ที่มันเกิดขึ้นมันเหมือนกับว่ามีความหวาดระแวงในตัวคนรักอะค่ะ ต้องใช้เวลาเนาะที่จะเคลียร์ใจที่จะเยียวยาจิตใจอะค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะ ไม่สามารถที่จะตัดขาดจากเขาได้ เพราะเขาก็ยังเป็นคนที่คุณรู้สึกอบอุ่นใจที่สุดแล้วอะนะตอนเนี้ย เขาเป็นคนที่คุณ เหมือนมีปัญหาอะไรแล้วเขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับคุณได้อะค่ะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหามีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนอะ แต่สุดท้ายแล้วคำตอบสุดท้ายแล้วคือเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่ที่สุดสำหรับคุณอยู่ดีนะ มันเหมือนกับว่ามีรักดีๆอยู่อะ แต่มันยังไม่สามารถเชื่อใจได้อะค่ะ ด้วยพลังงานของห้าถ้วยนะ มันรู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่เป็นอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่สามารถจะตัดใจได้ ก็ยัง เอ่อ ประคับประคองความสัมพันธ์ไปเพื่อหวังว่าจะปรับตัวเข้าหากันได้จริงๆอะค่ะ ในตรงนี้เหมือนกับว่าเขาทำให้คุณผิดหวังในบางเรื่อง แต่มันไม่ได้ทุกเรื่อง คุณแค่อยากจะเคลียร์ใจกับเรื่องที่มันเป็นปัญหาเป็นประเด็นอยู่นะตรงนี้ค่ะ ก็บอกเลยค่ะว่าต้องใช้เวลาในการปรับตัวในการที่จะปรับความเข้าใจกันเนาะระหว่างคู่ของคุณ บางครั้งบางทีมันเป็นการเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอกันในระยะยาวอะค่ะ มันต้องค่อยค่อยๆปรับค่อยๆคุยกันเนาะ ในตรงนี้ต้องเปิดใจคุยกันค่ะในปัญหาที่ชาวธาตุดินรู้สึกว่ามันไม่เคลียร์ใจเลย มันค้างคาใจอยู่ มันแบบคิดที่ไรก็เครียดกดดันน่ะ ต้องหาโอกาสที่จะคุยกันเนาะ คุยกันด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์อะค่ะ แล้วมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีขึ้นนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรนะ อ๋อมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วขอให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาสมหวัง happy ending อีกครั้งหนึ่ง แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ